ค่ะขิดมากเลยวันนี้เพราะว่าลืมสับปะรดมาค่ะแต่ที่ลืมเพราะว่าไม่มีเวลาพักไม่มีเวลานอนเลยค่ะเพราะว่างานเยอะมากๆเดินสายตลอดนะคะแล้วเมื่อสักเดือนกว่า2 เดือนที่แล้วอะค่ะที่หนูมาถวายพานกับพระมารดาแล้วพระมารดาบอกว่า จะไม่มีเวลาแล้วนะจะแบบว่าจะมีงานเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ยจะไปให้สุดนะลูกอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่คิดว่าหนูว่าจะมีงานเยอะเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาพญานาคจำศีลใช่ไหมคะก็คิดว่างานอ่ะจะน้อยแล้วงานรำอะไรเงี้ย ที่ไหนได้งานเข้ามาแบบรัวๆทุกอาทิตย์เลยอะค่ะอาทิตย์หนึ่งก็2 วัน 3 วันแบบนี้ตลอดเลยอะค่ะเราไม่คิดว่าพรจากพระมารดาที่ให้อ่ะจะให้ผลเร็วเร็วมากอะค่ะ คือถ้าเรามีงานปุ๊บเราก็จะมีเงิน แบบคือเราหาได้น้ำพักน้ำแรงของเราเองอะค่ะมันก็เลยแบบ แบบเชื่อแบบ100%เลยอะค่ะแล้วทำตามที่พระมารดาบอก แนะนำเสมออะค่ะอยากให้ขาดสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติให้ได้มากกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราคือทุกวันเนี้ยอย่างหนูนั่งหรืออะไรเงี้ยหนูก็จะภาวนาไปด้วยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะตามที่พระมารดาบอกเลยค่ะแล้วคำสอนของพระมารดาทุกคำอะที่พระมารดาแชร์ในโซเชียลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสมอถ้าเราเอามาคิดเอามาปฏิบัตินะคะแต่ถ้า เราแยกไม่ออกก็จะคิดว่าพระมารดาว่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราเอามาคิดเอามาแบบแยกแยะอะค่ะเราจะเข้าใจว่าสิ่งที่พระองค์บอกเตือนอะเพราะว่าเป็นความรักของท่านท่านอยากให้ศิษย์ได้ดีแล้วก็ มันตื้นตันอะค่ะที่แบบพรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วด้วยอะนอกจากแม่ที่ให้กำเนิดเราแล้วอะ แล้วหนูก็ยังมีแม่คนเนี้ยที่แบบอยู่เคียงข้างหนูเสมออะไม่ว่าแบบจะทุกข์จะสุขอะไรอย่างเงี้ยแค่บางทีอะไม่ต้องแบบบอกไม่ต้อง inbox หรือโทรหาพระมารดาแค่เราเปิดอะเราทุกข์อะเราเปิดแค่ Facebook หรือ TikTok อย่างเงี้ยค่ะเห็นของพระมารดา เราก็ได้กำลังใจแล้วอะค่ะแค่เห็นรอยยิ้มของแม่อย่างเงี้ยของพระมารดาแค่เนี้ยมันก็แบบทำให้เราคลี่คลายเราถามหนูก็ถามเลยนะพระมารดาเป็นอย่างเงี้ยหนูทำยังไงหนูผ่านไหมบททดสอบแบบหนูเยอะเยอะกว่าหนูมากๆอะบางทีหนูร้องไห้แบบน้ำตาเป็นสายเลือดอะแต่พอหนูเห็นพระมารดาเห็นคลิปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีจี้จุดของเราตรงเนี้ยจะแบบอุ๊ย เปิดไปเจออย่างเงี้ยทำไม เหมือนพระมารดารู้ว่าเรามีปัญหาตรงเนี้ยแล้วมันตรงอะค่ะแล้วพอฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อยอะอ๋อเราต้องแก้แบบนี้เป็นอัตตาเราหรือเป็นที่เราแบบเอาเก็บมาคิดเราไม่ปล่อยวางเราละไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้แบบ นี่แหละค่ะแม่ของพวกเราทุกคน
กลับแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายกับพ่อเลย
กลับแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายเอามาพ่อ ไปส่งลูกไปเมืองนอก ตั้งใจมาตรงนี้หมด